สวัสดีนะทุกท่าน เราก็ จะไปหาอยู่หากินนะพี่น้องเอ้ย
สวัสดีค่ะ
ไปหาอยู่หากินก่อน เข้าป่าก่อนทุกท่าน เข้าป่าหาของกินก่อน
เกินเป็น ยังเพิ่ม
โน่นไปแล้วไอ้สองตัวน่ะไปแล้ว เฮ้ยเฮ้ยยศ โน่นวิ่งไปโน่นแล้วสองตัวน่ะ ไปเข้าป่าก่อนทุกท่านหากับข้าวก่อน อืม หาของอร่อยไปวัดบ่
เฮ้ยมันตามนะตาเนี่ย ไอ้นี่มันตาม เอาเป็นเงาะที่เราที่เราที่มันรู้อะไร มันวิ่งมันติ๊ก อย่าอายอย่าอาย เพื่อเป็นเยอะ
โน่นวิ่งไปแล้วไอ้หลง เออไอ้นี่ก็มาทีนี้
ถ้ายังทางให้มามาเก็บหมดหมวกมันจะหาย
เฮ้ยห้ามไล่ไก่เขานะ
เล็กเดียว แอะแอะแอะไปเลยตรงเลยตรงอย่างเดียว ตรงอย่างเดียว
ไอ้หลงมันเดินมันวิ่งตูดเบี้ยวนะทุกท่าน
อืมเป็นหมาพิการ
เอ้ยอย่าเดินชนกันดิ ไป หมาอะไรวิ่งตูดเบี้ยว เฮ้ยไม่ต้องเข้าบ้าน มานี่ไม่ต้องเข้าบ้านคนอื่นเขา
ข้ามเดินมา
เข้าป่าหากับข้าวก่อนนะท่าน เมนูศูนย์บาทนะฮะ ฝนตกรินรินนะทุกท่าน ฝนตกรินแบบนี้มันเหมาะกับการเข้าป่า เพราะว่าสิ่งที่เราจะไปเอาเนี่ยมัน มันบรรยากาศมันได้นะ เออ บรรยากาศมันได้เลย กับสิ่งที่เราจะไปเอา
ลง
โอเคครับทุกท่านมาถึงจุดที่เราจะหาแล้วนะฮะ ฝากไว้เท่านี้ก่อนสวัสดีครับ